สวัสดีค่ะ จากร้าน Makerace Shop นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกุญแจรีโมทกับรถ Isuzu Mu เซเว่น นะคะ วันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดกุญแจแบบกันขโมยนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นกุญแจทรงเดิมที่มาจากศูนย์นะคะ ค่ะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นแบบของที่ติดตั้งจากทางร้านเราไปนะคะ จะเป็นแบบ กัดดอกรวมในตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็ดูฟังก์ชันนะคะ ค่ะ ฟังก์ชันของตัวกันขโมยตัวนี้นะคะ จะเป็น อ่า จะมีเสียงนะคะ ล็อกคลายล็อกนะคะ ตัวนี้คือของเดิมจะไม่มีมานะคะ จากศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า เห็นไหมคะ แบบพับนะคะ เก็บกุญแจได้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นดอก ค่ะ ดอกของ Isuzu นะคะ อันนี้ทำการกัด ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ส่วนหน้าหน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามเข้ารูปนะคะ ตอนนี้ก็ สั่งล็อกคลายล็อกได้ที่ตัวรีโมทเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการสั่ง การเปิดประตูแล้วคลายล็อกแล้วก็ปิด ปิดประตูนะคะเดี๋ยวฟังที่เสียงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสียงค่ะ อ่าดูที่ไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ทำการล็อกแล้วก็คลายล็อกค่ะ อ่าฟังที่เสียงแล้วก็ตัว ค่ะกุญแจรีโมทตัวนี้อาจะเป็นกุญแจรีโมทที่มีการขโมยในตัวนะคะ สัญญาณการขโมย ถ้าเกิดรถมีการโจรกรรม หรือว่าโดนทุบรถ ตัวนี้จะมีเสียงอ่าเสียงเตือนนะคะ จะเป็นเสียงไซเรนร้องดังนะคะ เตือนนะคะค่ะลูกค้าท่านใดสนใจจะมาติดตั้งอ่ากุญแจที่มีรูปร่างหน้าตาสวยแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาดูหน้าร้านได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เข้ารูปนะคะ สามารถพับกุญแจเก็บได้นะคะนี่ ค่ะกุญแจเราให้ไปสองลูกเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ก็ทางเราก็ขอรีวิวกับรถ Isuzu Mu เซเว่น กับลูกกุญแจไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ